กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับ Mena อีกแล้วในช่องของ Mena S I L D สาม สอง หนึ่ง Punthamon และในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวขนม ซึ่งมันเป็นขนมญี่ปุ่นเป็นช็อกโกแลต เราจะมารีวิวชาเขียวก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปแกะก่อนนะคะท่านผู้ชม โอเค คนดูแกะน้องมาแล้วน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแกะน้องอีกทีนึง โอเค คนดูแกะน้องมาแล้วน้องก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ อืม มันดูเหมือนน้องละลายเลยแต่ขอกินก่อน อืม มีไส้ด้วย ชาเขียว อร่อยอ่ะ โอ้ยเละติดมือเลยอ่ะ โอเค เป็นชาเขียวอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยดีเหมือนกัน โอเค เกะ <coughs> กล่องต่อไปก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งเราแกะมันออกมาแล้ว เรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าช็อกโกแลตจะเป็นยังไง อือหือกินด้วยมือเลย เลอะมือ ไม่เป็นไร อืม อันนี้เป็นช็อกโกแลตอร่อย อืม เลอะมือ ตอนนี้เลอะมือมาก โอเค เราไปกินอันต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค อันต่อไปอันสุดท้ายก็จะเป็นไข่ชาช็อกโกแลตทุยช็อกโกแลตชาเขียวนะคะ ซึ่งหน้าตาของน้องจะเป็นนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะน้องกันเลยดีกว่า โอเค คนดูเราแกะน้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหน้าตาน้องข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนถั่วแป๊บนึง ติดอีกแม่ง เนี่ย หน้าตาน้องข้างในจะเป็น ข้างหน้าหน้าตาหน้าตาข้างในน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเหมือนถั่วเขียวเลยเดี๋ยวเรามาชิมน้องกันเลยดีกว่า นี่ หน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ
メンタルは単語無視。
นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
超苦手
เรามาชิมกันเลยดีกว่า
来週にしてるオタク趣味。
อืม เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตชาเขียวนะคะ
百匹いれば百通りのちび怪獣天真爛漫に
อืม อร่อยอ่ะ ขออีกรอบนึง
期待さらっとかわし我が道を進む。
อืม อร่อย โอ้อร่อยมากทนไม่ไหวแล้ว งั้นก็ขอจบคลิปนี้ไปกินช็อกโกแลตก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย